ลัคนาราศีพฤษภโอ้โหเห็นกันมาแบบเต็มๆว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาคุณเจออะไรเว้ยแต่ตอนนี้คุณยิ่งชัดเลยนะครับผมมาเลยในเดือนกันยายนนี้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยาถึงวันที่สี่ตุลาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณเห็นอะไร พร้อมอะไรใช่ไหมรบกวนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะนะครับช่องเปลี่ยนแล้วรวยมีให้ดูอะไรแบบนี้อีกเพียบเลยรับรองชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอน มาเลยครับในมุมของคนลัคนาราศีพฤษภนะ คนลัคนาราศีพฤษภอ่ะอยากให้คุณโฟกัสอยากให้คุณโฟกัสเรื่องแรกเลยเอาเรื่องหน้าที่การงานโฟกัสเลยนะดูกัน คุณเห็นอะไรเว้ย คุณเห็นไหมว่าโอกาสดีๆที่เกิดขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเรียกตัวสำคัญเลยใครตกงานจะโดนถูกเรียกตัวอ่าบอกแบบนี้ คนที่ตกงานช่วงเวลานี้ไม่โดนถูกเรียกตัวก็ได้เจอผลลัพธ์ที่เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เกิดจากโอกาสของคุณ ฟังนะโอกาสของคุณมาเมื่อไหร่รอไปจนถึงวันที่สิบสี่กันยาอาจจะครึ่งเดือนแต่รับรองครับคุณจะเริ่มเจอตัวเอง มั่นใจ นะครับในลัคนาราศีพฤษภจะเริ่มเจอตัวเองแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยนี่คือทางรอดและการหาทางออกได้ในช่วงเวลานี้ ถ้าเป็นเรื่องของการที่ต้องหยิบยืมเงินเดี๋ยวเราดูกันแต่หมายถึงว่าในช่วงเวลานี้หน้าที่การงาน มีความมันมันมันจะเจอความมั่นคงได้มากขึ้นอ่ะผมบอกแบบนี้แล้วกันนะอ่ะต่อมาครับไม่เสียเวลาคนที่อยู่ในวัยเรียน นะ จะเจอความเป็นตัวเองสำคัญเลยคือเหมือนกับว่า ใครได้ดูช่องผมอ่ะและได้ดูตอนนี้ด้วยอ่ะเนี่ยคุณลัคนาราศีพฤษภอ่ะผมพูดตรงแม่นไม่แม่นไม่รู้เดี๋ยวคุณมา confirm ได้เลย ผมเชื่อว่าจังหวะนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในวัยเรียน โอกาสในหน้าที่การเรียนของคุณน่ะดีขึ้นและเติบโตอย่างเป็นลำดับเลยนะ นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนและสำคัญเลยมีโอกาสนะครับที่จะเจอคนรักในวัยเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะอ่ะต่อมาจ้า คนที่อยู่ในวัยเรียน อ่าแล้วต่อมาเป็นเรื่องของการเงิน มีภาวะของความอึดอัดนะครับ ทำงานมาดีแต่ว่ายังมีเรื่องของการที่แบบมันยังไม่ได้โฟลว์สักทีเดียวยังไม่ได้แบบตลอดรอดฝั่งสักทีเดียวเข้าใจใช่ไหม ยังไม่ได้เหมือนยังจะพูดว่าอะไรนะมันยังไม่ได้แบบฟู่ฟ้าเออนะครับต่อมาจ้ะ <coughs> สุขภาพ มีภาวะนะครับของความวุ่นวายอึดอัดเกิดขึ้นนะฮะกับความสุ่มเสี่ยงสำคัญเลยจะเป็นภาวะของการที่แบบเหมือนคนในครอบครัวแบบไม่รู้หรือต้องรับผิดชอบของคนในครอบครัวด้วยนะครับก็เรามาระวังคนในครอบครัวที่ต้องทำการดำเนินการใช้ชีวิตและทำการสุ่มเสี่ยงการที่เจอโรคด้วยนะสำคัญเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยนัยยะเลยก็คือในช่วงนี้ ห้ามทุบบ้านฟังนะห้ามทุบบ้านห้ามขุดดินห้ามเจาะเผลอๆไม่ได้ให้ปลูกต้นไม้ด้วยห้ามนะครับคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงเวลานี้ไม่แนะนำเลยนะไม่ work นะครับอ่ะต่อมาจ้ะ ในมุมของ คนลัคนาราศีพฤษภนะครับครอบครัวจ้ะ เฮ้ยครอบครัวช่วยเหลือสนับสนุนได้ดีการเงินในครอบครัวก็ไม่ได้ถือว่าแย่แต่หมายถึงว่าการเงินเราอะแย่เข้าใจเข้าใจความหมายไหม การเงินเราแย่แต่ ในครอบครัวไม่ได้แย่ยังช่วยเหลือสนับสนุนได้นะครับภาวะของความอึดอัดในสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาวะทางการเงินนะ ผมมองว่ามันไม่ได้มันมันมีมันมีเรื่องที่มันต้องจ่ายมากกว่านะครับมันจะเป็นในมุมนั้นนะอ่ะทีนี้มาในมุมของคนลัคนาราศีพฤษภ เอามุมคนโสดจ้ะ คนโสดนี่เหมือนหาเรื่องเลยนะ มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สำคัญเลย ที่มาเยอะๆเนี่ย แม่งสายเปย์ทั้งนั้นแต่จ้องจะฟันอย่างเดียวเลย ลำบากนะจ๊ะ ไม่ค่อย work นะจ๊ะฟังนะไม่ค่อย work แล้วมันไม่ค่อยโอเคด้วยมันไม่ flow อ่ะมันไม่ดีอ่ะนะทีนี้ทีนี้ ไม่ต้องซีเรียสเอามาทีนี้มาเรามาดูกันในมุมของว่าในเมื่อมันไม่ดีแล้วทีนี้คนที่ ไม่โสดแต่ไม่อยู่กินด้วยกันจะเป็นยังไง จะเจอข่าวดีจะมีทางออกในความรักของคุณและสำคัญเลยครับ มันถ้ามีการตกลงปรงใจแล้วก็ได้อยู่กันมาเนี่ยมันสามารถวางแผนอะไรบางอย่างเกี่ยวเรื่องธุรกิจคุณก็ได้เลยนะเว้ย เจอคนนี้คือคนที่ใช่และถูกต้องแล้วด้วย ยินดีด้วยนะจ๊ะคนลัคนาราศีพฤษภ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ